สมเด็จพระบรษภตษิย์ไทยแต่โบราณการมาไม่ทรงสาบแช่งผู้ใดนอกจากผู้หลังผ่านชาติขายชาติปร้นชาติชอราชบังหลวงเพราะทรงมีพระปุญญาริทธ์ที่คำสาบแช่งนั้นจะสำริดผลเสมอในยุครัตนกุสินทร์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เสเคยทรงแช่งพวกคนวัด ที่ทำให้ภาษาไทยวิบัติว่าใครทำเช่นนั้นก็ขอให้หัวล้านครั้นมาถึงสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พวกเจ้าเล่โกหกปริ้นปรนกระทำการทุจริตใช้อิทธิพลและอำนาจจนกระทั่งกฎหมายไม่สามารถจัดการคนพวกนี้ได้เพราะได้ครอบงำกระบวนการยุติธรรมไว้อย่างแน่นหนา ดังนั้นจึงมีแต่อำนาจแห่งกรรมเท่านั้นที่จะลงโทษคนชั่วเหล่านั้นได้เหตุนี้จึงจำเป็นต้องส่งใช้พระบารมีธรรมและพระบุญญาิทแห่งพระมหากษัตริย์สาบแช่งให้มีอันเป็นไปคือให้ชิบหายไหววอดก็ได้เห็นกันอยู่แล้วว่าพระสยามเทวทิราชและเทพพยายดาผู้รักษาแผ่นดิน ปกป้องคม้มครองขอบคันทศีมาราชอาณาจักรนี้ก็ได้บำรุงจำเริญให้คำสาปแช่งนั้นสำลิดผลดังที่เห็นกันดีอยู่แล้วและคำสาปแช่งนั้นก็ยังคงมีผลอยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยในหลวงทรงมีพระราชดำรัสเมื่อปี2546ทาทุจ,จริต แม้แต่นิดเดียวก็ขอแช่งให้มีอันเป็นไปและวันนี้จะขอพูดเรื่องดวงเมืองไทยเกี่ยวกับคำสั์แช่งระวังความชิบหายพระโหรากล่าวสโรปุูชาเริรและพระมหาราชครูอ่านกระแสพ,พระราชอ,องค์การต่างพระมหานครกุนโหน เริ่มประกอบพิธีกราวอุทิศเทพสังหอนอัญเชิญก้อนดินซึ่งพรีมาแต่ทิศท,ทั้งสี่แห่งพระนครกระทำให้เป็นก้อนกลมดดลูกนิมิตลงสู่ก้นหลุมเป็นลำดับกันไปเริ่มแต่ทิศบรุรพาทักษิณปัดชิมและอุดรจากนั้นนำแผ่นดินเลขจันสำหรับรับรองหลักวาง ลงบนก้อนดินทั้งสี่ก้อนนั้นส่วนภายในก้นหลุมนั้นก็ได้ตกแต่งให้เรียบร้อยกรุดด้วยผ้าขาวสะอาดบริสุทธิ์ดาดไปด้วยใบไม้อันเป็นมงคลเก้าประการโป,ปรยปลายแก้วนพพรัตไว้เรียงรายโดยรอบขอบปริมณฑลภายในก้นหลุมนั้นขณะที่ได้พระฤกิกพระหูรายำของบอกกำหนดพระฤกษ์ สี่พรามเป่ามหาสังแกว่งบันดอกเจ้าพนักงานประโคมดุริยางแตรสังและผินพาดเจ้าหน้าที่ประจำยิงปืนใหญ่เป็นมหาพิชัยฤกิกเริ่มพระราชพิธีอันเชิญเสาหลักเมืองลงสู่หลุมโดยวางไว้บนแผ่นจีลายันทันทีนั่นเองก็เกิดปรากฏการณ์เป็นมหาศจรย์ขึ้น โดยปรากฏว่ามีงูตัวเล็กๆสี่ตัวปฏิหารลงไปอยู่ในหลุมนั้นและก็บังเอิญบันดาลให้ทุกคนที่ไปร่วมชุมนุมประกอบพิธีอยู่ณที่นั้นได้เห็นงูในขณะที่เคลื่อนเสาหลักเมืองนั้นลงไปในหลุมซึ่งเมืาก่อนที่จะยกเสาลงสู่หลุมนั้นหากปรากฏว่ามีงูสี่ตัวดังกล่าวนั้นไม่และก็หมดโอกาส ที่จะแก้ไขประการใดๆได้ทั้งสิ้นเพราะเมื่อตอนที่เห็นงูนั้นเป็นขณะที่เสาได้เคลื่อนลงหลุมแล้วจึงจำเป็นจะต้องปล่อยให้เลยตามเลยไปโดยปล่อยให้เสาลงไปในหลุมและกรบบดินให้แน่นทำให้งูทั้งสี่ตัวนั้นต้องตายอยู่ภายในก้นหลุมนั่นเองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ฝังเสาหลักเมืองนี้ ได้อย่างพระวิตกให้แก่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าเป็นอันมากส่งเรียกประชุมเหล่าเสวะกามาร,ราชบัณฑิตปุโรหิตตาจารย์ประราชาคณะและบรรดาผู้รู้ทั้งปวงมาร่วมประชุมวิจาร์ณถึงเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้นครั้งนี้ว่าจะเป็นมงคลน,นิมิตหรืออวมงคลน,นิมิตบรรดาผู้รู้ทั้งปวง ต่างก็ให้ความเห็นสอดคล้องต้องกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จัดว่าอยู่ในจำพวกอวะมงคลนิมิตแต่ก็ไม่สามารถจะชี้ลงไปได้ว่าผลจะปรากฏออกมาในทํานองใดนอกจากจะลงความเห็นว่างูเล็กทั้งสีนั่นแหละจะเป็นมลเหตุนำความอาวะมงคลให้แก่บ้านเมือง แต่ก็เหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นการบอกล่าวของเทพพยดาฟ้าดินขึ้นมาในระยะนั้นโดยเกิดฟ้าผ่าไฟไหม้ประที่นั่งอมรินมหาปราศาสตร์ทำให้ทรงพระราชวินิจัยออกมาว่าเป็นการสะดอกเคราะห์เมืองโดยที่เทพพยดาบันดาลให้เกิดฟ้าผ่าจนไฟไหม้พระมหาปราศาสตร์ตามธรรมดาต้องเสียเมืองก่อน จึงจะเสียมหาประาศาสตร์เล่านี้ได้เสียพระมหาประศาสตทไปแล้วเท่ากับเสียเมืองไปเพราะเหตุที่ชะตากรุงเทพมหานครในระยะเริ่มตั้งแต่ฝังเสาหลักเมืองมานั้นชะตาเมืองอยู่นในเกณฑ์ร้ายถึง7ปีเจเดือนเป็นอันเสร็จสิ้นประเคาะเมืองไปและจะท้าวลำดับกษัตริย์ไป150ปี คนไทยทุกคนที่อยู่ในกรุงเทพหรือเคยเดินทางมากรุงเทพก็คงจะได้พบได้เห็นสารเจ้าหลักเมืองที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นประธานในการทำพิธีฝังตามคำภีของคนไทยที่ชื่อว่าคำภีพระนครฐานแต่สำหรับคนธรรมดาสามัญทั่วไปรดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้ นับจำนวนล้านล้านคนอาจจะไม่เคยทราบว่าการทำพิธีฝังเสาหลักเมืองในวันนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาพ่ลึกพิลั่นและมีเหตุการณ์อันประหลาดมหาัศาจรารย์มากมายเพียงใดหรือคนโบราณเขาได้ทํากันอย่างไรและมีอะไรประกอบขึ้นมาบ้างก่อนที่จะมาเป็นสารเจ้าพ่อหลักเมืองที่มีความสำคัญและศักดิ์สิทธ จึงสามารถทำให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าทรงทำนายท่ายทักออกมาได้ว่านับตั้งแต่วันที่21เมษายนปี2325เป็นต้นไประบบการปกครองของไทยจะต้องเปลี่ยนจากระบบราชาธิปไตยไปเป็นประชาธิปไตยอย่างที่ปรากฏอยู่ในทุกวันนี้และที่ยิ่งไปกว่านั้น การเปลี่ยนแปลงในวันทำเสาหลักเมืองนั้นทุกคนที่ร่วมชุมนุมทำพิธีตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าและบรรดาชีบรรดาสง์ฐานันดรสูงสุดของประเทศได้เห็นเป็นประจักษ์พยานว่ามันมีสิ่งบอกเหตุว่าจะต้องเกิดขึ้นเพราะในหลุมเลืกที่ฝังเสาหลักเมืองที่กรองก้นหลุมไว้ด้วยผ้าขาว และสันพรคาถาอาคมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนั้นเมื่อเวลานำเสาลงหลุมเสร็จและกำลังจะกรบด้วยดินตามปกตินั้นทุกคนก็ได้เห็นว่ามีงูเล็กสี่ตัวลงไปนอนเล่นอยู่ในลุมโดยที่ไม่มีทางแก้ไขอะไรได้นอกจากถมให้ตายลงไปและงูตัวนั้นโบราณหรือกษัตริย์ของกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านทรงทราบว่ามันบอกถึงการสิ้นสุดของระบบราชาธิปไตยของคนไทยว่าการสิ้นสุดของระบบนั้นจะเกิดจากการถือกำเนิดของเชื้อพระวงศ์สพระองค์ของกรุงรัตนโกสินทร์และเหตุการณ์ก็เป็นจริงเพราะว่าหลังจากนั้นมาถึงวันที่24มิถุนายน2475เป็นวันที่ครบ150ปี จากการที่ฝังเสาหลักเมืองและการตายของงูทั้งห้าตัวนั้นเหมือนกันนัดในระยะนั้นเจ้านายสีพระองค์เป็นผู้รับผิดชอบกิจการของบ้านเมืองทั้งฝ่ายนอกฝ่ายในคือ 1. พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว 2. ส,สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิ์และ 3. กรมพักกำแพงเพชรอัคขรโยธินและ4สมเด็จเจ้าฟ้าก็มหรวงเพชรบุรีราศรินทรซึ่งทุกพระองค์ทรงมีพระราชสมภพในปีเดียวกันทั้งสี่พระองค์คือปีมะเส็งซึ่งหมายถึงงูเล็กหรืองูทั้งสี่ตัวที่ตายอยู่ในหลุมฝังเสาหลักเมืองวันนั้นดวงชะตาเมืองที่จัดทำขึ้นวันนั้นมันมีอาถรรพ์ และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของคนไทยโบราณและมักแสดงให้เห็นเป็นประการแรกที่พิสูจน์ได้สมัยเจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์หรือคนโบราณรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดหรือจะสิ้นอายุ150ปีอายุพระนครตามที่พระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกส่งให้คำทำนายไว้นั้นตามประเพณีไทย ก็ต้องไปทำบุญแก้เครสหรือสะดอกเคราะห์เพราะฉะนั้นเจ้าฟ้าทั้งสพระองค์นี้ก็ได้ร่วมกันสร้างตึกขึ้นหลังหนึ่งที่เรียกว่าตึกสี่มะสิงที่บริเวณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือที่สถานสาวะพาทุกวันนี้การที่จะคาดหมายว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างไรของคนโบราณอย่างที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าท่านทรงทำนายไว้นั้น ความจริงไม่เพียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเท่านั้นแต่ต่างประเพณีก็จะดูกันจากดวงชะตาเมืองซึ่งหนนไทยหรือนักศึกษาโห,หราศาสตร์ไทยทุกคนก็จะรู้กันดีว่าเอาอะไรมาทํานายไทยทักกันอย่างไรอย่างไรก็ตามเรื่องของขนบประเพณีในการสร้างบ้านสร้างเมืองหรือหลักการสร้างบ้านสร้างเมืองตามพิธีนครฐานนั้น เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ร้อยแปที่จะต้องการสองประการคือ 1. จะต้องมีอาถรรพหรือคำสาปแช่งนานาประการที่จะป้องกันเสนียดจันไรหรืออันตรายทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นแก่บ้านเมืองผู้ใดที่ไม่หวังดีหรือได้กระทำความชั่วให้เกิดเหตุร้ายแก่บ้านเมืองจะต้องวินาชิบหายไปอริราศตรูหรือผู้ไม่หวังดีต่อบ้านเมือง ที่กระทําการอันเป็นโทษต่อบ้านเมืองนั้นจงแพ้พ่ายแก่ตัวเองและจะประสบความวินาศชิพหายไปและประการที่สองให้ฝนตกต้องตามฤด,ดูกาลไม่ให้ผู้คนอดอยากและได้รับเวรภัยใดๆให้ประสบแต่ความสมบูรณ์พูนสุขทั้งบ้านเมืองทั้งสี่มุมเมืองของกรุงเทพมหานครนั้นคนโบราณเล่ากันต่อไปว่า ได้มีการฝังอาถรรพ์ไว้ทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและตะวันตกเพื่อป้องกันความชั่วและคนที่มีความประสงค์ร้ายต่อบ้านเมืองจะได้มีโอกาสเข้ามาพ้นจากมุมที่ท่านฝังอาถรรพ์เหล่านั้นไว้เป็นอันขาดและว่ากันว่าคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางคาถาอาคมหรือเครื่องรางของครังแน่นขนาดไหนก็ตาม เพียงแต่เดินผ่านมุมเมืองทั้งสมุมใดมุมหนึ่งเข้ามากระก็ทั้งก็ว่าวิชาอาคมทั้งปวงก็จะเสื่อมคลายหมดไม่ว่าจะชื่อเนนแอหรืออาจารย์กู้และหลวงตาอะไรก็ตามในชีวิตก็จะหมดสิริมงคลทำมาหากินไม่ขึ้นเอาทีเดียวและที่มีการบอกกล่าวกันว่าได้มีการฟังอาถรรพ์ไว้ทั้งสี่มุมเมืองในวันนั้น ก็เป็นเพียงการรับรู้และบอกกล่าวกันมาแต่ความจริงที่ทำอย่างแน่นอนก็คือการอัญเชิญเท้าจตุโลก,กบาลทั้งสี่เข้ามาประกอบพิธีด้วยท่านว่าและให้โปรกรงสารโรงพิธีขึ้นใกล้ๆก,กับหลุมที่จะขุดเพื่อจะปักเสาหลักเมืองน,นั้นตั้งสารจตุโลก,กบาลทั้งสี่ทิศขึ้นสี่สารซึ่งอาจจะเป็นการฝังอาถรรพ์ทั้งสี่มุม ที่บอกกล่าวกันมาก็ได้เช่นเดียวกันกับเจ้าขุนมนนายหรือผู้ปกครองบ้านเมืองที่คิดว่าตัวเองคือพระเจ้าที่อยากจะทำอะไรตามใจตัวเองก็ทำได้นั้นก็ไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จนอกจากความวิบัติชิบหายน้อยมากตามกรรมตามเวรของแต่ละคนและก็ได้พิสูจน์กันมาแล้วเป็นลำดับเฉพาะอย่างยิง่ง ตั้งแต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมาดูเหมือนจะอยู่ตายพร้อมกับเสียงบาปเสียงสับแช่งของผู้คนไม่มากก็น้อยหรือเอากันว่าโอกาสที่จะตายดีกันอย่างสามัญชนกันนั้นก็มีน้อยกันเลยทีเดียวตัวอย่างคณะผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งคนสำคัญสำคัญล้วนแต่ดื่มน้ำพระพิพัฒน สัตยากันมาแล้วทั้งนั้นและเมื่อปฏิวัติก็ได้รับการพระราชทานอภัยโทษแล้วทุกคนก็แต่กระสานส่านเซ็นกันไปเกือบทุกคนและเท่านั้นยังไม่พอ,อยังพยายามติดตามจองล้างจองพานกันอย่างไม่ลืมหูลืมตาเอาด้วยไม่ว่าจะเป็นพระยาทรงสุรเดชพระยาสอนเสดยท,ที่สงคราม และคนอื่นๆแม้แต่จอมพลปอพิวูนสงครามเองทุกคนใช้ชีวิตสุดท้ายด้วยความทุกข์ยากและตายไม่ดีกันทั้งสิน้นแม้แต่หลวงประดิษฐ์มนูธรรมแม้จะทำบุญกุศลและสร้างกิตติยศให้แก่บ้านเมืองเพียงไรก็ไม่มีโอกาสได้ตายอย่างรัฐบุรุษของชาติแต่ตายนอกประเทศที่ตนเองกอบกู้มันเอาไว้และที่ร้ายที่สุด ก็คือความแตกแยกชนิดเอากาวอะไราทาก็ไม่ยอมติดนั่นคือความอาถรรพ์ของดวงชะตาเมืองและรัฐบาลชุดนี้ที่ถือเอาเลิกวันที่สามตุลาคมสิ่งที่จะเกิดก่อนอื่นที่ไม่สามารถจะแก้กไขก็คือความแตกแยกที่จะต้องแตกกันขนาดต้องพังกันไปข้างหนึ่งอย่างไม่ต้องสงสยัยถึงแม้ว่ามีโอกาสได้ตั้งกระทรวง มาถลุงเงินประชาชนอย่างสนุกมือแต่ก็จะต้องระวังอาถรรพ์และคำสาบแช่งของโบราณนั้นไว้บ้างก็ดีเพราะเสาหลักเมืองยังอยู่อาถรรพ์และเสียงสาบแช่งจะไม่หายไปไหนเสียถ้าหากเกิดความสกรปรกหรือผิดพลาดอะไรขึ้นมาเจอพิษงูเล็กชุดนี้แน่นอนสมเด็จพระบร